จะหลับแล้วค่ะ ตอนนี้3 ทุ่มแล้ว ดึกสำหรับอ้อยแล้ว3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ได้เวลาอาบน้ำนอนแล้ว แต่ก็ นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาชวนคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ ก็คือ เสียงมา ก็ ความสัมพันธ์ นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ ก็คือเป็นหัวข้อที่อยากพูดมาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ได้พูดสักทีนะคะ ก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเจ้านายเราก็ตามแต่เพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าครอบครัว ก็คือ เคยไหมที่เราแบบอาจจะตกหลุมรัก ใช้คำว่าตกหลุมรักแทนเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ บางครั้งเราไปใน อาจจะที่ทำงานใหม่หรือไปพบเจอผู้คนใหม่ๆใช่ไหม แล้วเราก็อาจจะไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็เหมือนให้ใจเขาไปให้ไปหมดเลยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันนี้คือพูดโดยรวมนะ ทั้ง เพื่อนร่วมงานนะคะ หัวหน้างาน อะไรอีกอะ คนรักอะไร ต่างๆอย่างนี้เนาะ ก็คือเราทุ่มเทให้ใจเชื่อใจเขาไปหมด จน สุดท้ายอะคือพอเวลาผ่านไปเขาก็เปลี่ยนไป เนาะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้หมด อันนี้มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เรายังเปลี่ยนทุกวันถูกไหมคะ เราก็แก่ขึ้นทุกวันดูหน้าตานะคะ ดูแบบ <laughs> ดูตีนกาดูริ้วรอยต่างๆใช่ไหม ทุกคนอ่ะมันเปลี่ยนไปได้หมดตามสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ที่พบเจอตามสังแบบหรือว่าสังคมต่างๆที่เราอยู่ด้วย คือไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ ทุกคนเปลี่ยนได้นะคะ เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง แต่ถ้าอันนี้กลับมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ก่อน <laughs> ก็คือถ้าเราแบบเคยไหมที่เราแบบอาจจะให้ใจใครบางคนไปมาก มากเกินจนสุดท้ายอะเราคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่สุดท้ายเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆแต่ตัวตนที่แท้จริงของเขาอะมันไม่ใช่แบบนั้น แล้วสุดท้ายมันทำร้ายเรา มันกลับมาทำร้ายเราเอง เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นแบบที่เราหวังไว้ไง ถูกไหมคะ กลายเป็นเราที่แบบต้องมาทุกข์ต้องมาเสียใจต้องมาผิดหวังนะคะ แต่เราก็ยังยอมทนอยู่กับ ความสัมพันธ์แบบนั้นเพื่อที่จะรักษาใครบางคนเอาไว้นะคะ แล้วมันดีไหม ถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่ได้ดีกับตัวเราเลยนะ ถูกไหมคะ ไม่ได้ดีกับตัวเราเลย แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะคะ เลือกที่จะอยู่ตรงนั้นอยู่แบบไม่มีความสุข อยู่แบบทุกข์ทรมาน อยู่แบบตัวเล็กตัวน้อย <laughs> อยู่แบบไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หรือจะก้าวออกมานะคะ รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเอง มาอยู่ในที่ที่เรามีความสุขมีคุณค่า นั่นแหละ อันนี้คือประเด็นที่จะพูดเรื่องนี้ <laughs> ก็คือในเรื่องของการเลือกคบคนค่ะ เราสามารถเลือกคบคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเราได้นะคะ อันนี้ก็แบบอย่างที่บอกว่าโดยรวมเลย ไม่ว่าจะเป็นพูดอีกแล้ว <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์อะถ้าตรงไหนมันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขมันแย่นะคะเราก็ถอยออกมา อาจจะค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะคะ ก้าวออกมา เพื่อรักษาใจของเราไว้นะคะ เซฟหัวใจเรานะคะ <laughs> หัวใจดวงน้อยๆของเราดวงนี้ ให้มีความสุขนะคะ แค่ทำงานแต่ละวันเราก็เหนื่อยแล้วเนาะแล้วต้องมาเจอกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆอีกเราก็ อยู่กับความสัมพันธ์ที่ดีดีกว่านะคะ ถอยออกมาได้ทุกคนมีสิทธิ์เลือก ที่จะอยู่ในสังคมแบบนั้น หรือจะออกมาเจอสังคมใหม่ๆ เจอโลกใหม่ๆนะคะ ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขมีคุณค่าค่ะ เราเป็นคนแบบไหนแล้วก็จะดึงดูดคนแบบนั้นนะคะ หรือ สิ่งนั้นพลังงานแบบนั้นเข้ามาหาเรานะคะ ก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนดูนะคะ ลองรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ถอยออกมาถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีความสุขนะคะ เลือกคบคนที่ทำให้เรามีความสุขที่เรายิ้มได้เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ตอนแรกอาจจะยากหน่อยนะ แต่ว่าต่อไปเราก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะรักตัวเองมีความสุขมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นค่ะ โอเคดึกแล้ววันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องนี้นะคะ หน้าตาก็คือแบบไม่ไหวแล้วง่วงนอน <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมี แนวคิดยังไงนะคะ ก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนกับอ้อยได้เลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย Good night นะคะ ส่งจุ๊บ